สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่ออุทิศ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณพ่ออุทิศก็ไปเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ห่อข้าวไปนำค่ะท่านผู้ชม ปั้นห่อข้าวไปนำ ก็เลยเอาปั้นห่อข้าวนั่นให้เจ้าที่เจ้าทาง ตกแลงมา ฝันค่ะท่านผู้ชม เจ้าที่เจ้าทางผีหัวหล่อนนำมาฮอดบ้าน มาหาคุณตาอุทิศ มาให้โชคให้ลาภ บอกเลขสองโตวค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสองโตวเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่ออุทิศพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่ออุทิศพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่ออุทิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามตัวเลขกับคุณตาอุทิศเนาะครับเนาะเพิ่นว่าโอ้ยคักแห้งเฮียนคักว่าซั่น
อืม
เป็นไงก็คุณพ่ออุทิศเรื่องเล่าว ต่างๆเป็นแนวใดเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
โอ้ย
คุณตา
มื้อนั้นไปเลี้ยงงัวคนละหมอง บาดนี้
ไปเลี้ยงงัว
เออ มันไกลก็ได้ห่อเข่าไปน้ำ
ครับ
ห่อเข่าไปห่อเที่ยงห่ออันนี้ก็ได้กินกินแล้วก็ได้จำให้เพิ่นกินน้ำ
อ๋อจำคำเขาให้เจ้าที่เจ้าทาง
เออจับข้าวเข่าให้เจ้าที่เจ้าทางว่าเออมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย รักสมรักษาซอยกันในเด้อ คันมีตัวไหนดีก็ไปบอกในเด้อ
ครับ ครับ
บอกเพิ่นอ้าวนี่เขา ครับปิ้งไก่ ไอ้ปิ้งไก่แล้วมาสู่กิน
ครับ
สู่อยากว่ากันเลย จับมันกินเกิดเจ้าของก็กินบ่เจ้าของ
ครับ
ก็เลย ค่ำมากก็เลยพากันมาบาดนี้
ไผมาครับ
งัวกับงัวเลยพามา
ผมพามาบ้าน
เออพาเขามาบ้านมันไกลเติบ
ครับ
เออก็เลยพากันเขามาบ้านบ้านยังไม่แรง นอนบาดนี้
ครับ
เพิ่นก็มาฝันว่าโอ้ยได้กินข้าวกินน้ำน้ำจะมีแห้งดี ไงตัวรับตัวดีดอกตัวไหนล่ะบอกมาที่เดี๋ยวว่าจัน
แม่นไผล่ะครับมาบอกแม่นไผล่ะครับ
ผีหัวหลอนเออเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีหัวหล่อนซั่นบ่ครับ
เออเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีหัวหลอนโอ้ยอยากได้ ตัวดีตัวอันนั้นแล้วบอกเพิ่นได้จำคำเขาคุณ เพิ่นก็เลยนำมาบอกว่าเอ้ย
อืม เข้าฝันบ่ครับ
เออเขาฝัน ก็เลยว่า หกหนึ่งแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อืมมันแม่นดีๆบ่คือตัวคือตัวกินข้าวบ่ตัว คันถือแล้วเอามาให้กินอีกแล้วเพิ่นว่า
ครับอืมเพิ่นแซ่บเพิ่นเนาะ
อืม เพิ่นแซ่บเพิ่นนัวเพิ่น
ครับ
เออก็ได้ว่าเอ้าคันมันถือบ่ว่าแตะปิ้งไก่ซ้ำนี่ต้มมาให้กินก็ได้
<laughs> ต้มเป็นโตโลดแล้วเนาะครับ
เออต้มเป็นโตมาให้กินโลดก็ได้เว้ากันความฝันนั่น
เนาะครับเนาะ ผีจันหล่อนติบ่
อืมผีหัวหลอด
โอ้ผีหัวหล่อน
อืม
โอ้เป็นตัวแนวไหนล่ะครับคุณพ่อผีหัวหล่อนนั่นแหม
โอ้ย หัวบ่มีผมพอดีแล้วหลอนก็แจกคือกันเนี่ยก็หัวกะโหลก
โอ้ อืมหัวโปกๆล่ะบ่
อืมหัวโปกด้วยล่ะบ่มีหยังเลย
อืมครับๆเนาะ
อืม
โอ้ครับ
เพราะนั่นแหละฝันแล้วก็ได้
ตอนนี้
ตอนนี้แล้ว
เพิ่นฮ้องบอกเลยบ่ครับหรือเขียน
บอยบอกเลยแล้วบอกออกจากปากมันเลยแล้ว
โอ้บอกเลย อืมครับๆๆๆบาดนี้อันผีผู้ชายหนวดขาวที่มาเขียนเลขให้อันมันแม่นทุ่งนาหม้องเดียวกันบ่ล่ะ
อืม บ่นะคนละตรงหน้าบ่เกี่ยวกันหรอก
โอ้หว่างสองสามมื้อนี่อันฝันว่าไปนอนอยู่เถียงนาร้างเด้เนาะ
อืม อืม
ไปนอนอยู่เถียงนาร้างนี่เป็นจั่งใดเกาะผีผีไผเกาะครับมาบอกครับคุณพ่อ
ผีผมขาวหนวดขาว
โอ้ผีหนวดขาวผู้เฒ่าหนวดขาวเนาะ
อืม ผีขาวหนวดขาว
ครับหว่าง
บักนี้ผมบ่มีบักหัวหลอนมาบอกหกหกหนึ่ง
โอ้ครับๆๆไปเลี้ยงคนละหม้อง
มันคนละมอง เออไปเรียกคนละมองบ่ได้เรียกมองเดียวกัน
ครับ
อืม
ทุ่งนาคนละทุ่งนา
มองบักผีหัวหลอนนี่ไกลแน่
โอ้
เออไกลกว่ากันออกไปอีก
ครับ
เอ้ยตั้งแต่ไหนเลยฝันเลยจำเขาให้มันกินตัวห่อเขาไปน้ำเนี่ยมันไกลเติบ
ครับ
อืม
อันบาดนี้อันผีผู้เฒ่าหนวดขาวนี่บอกเลขสามตัวตัวใดครับบัดหาเอฟ
เออ
ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่
เออเจ็ดหนึ่งหา
สามตัวเลยเนาะ
เออ
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าตัวนี้ผีผู้เฒ่า
อืม ผีหนวดขาว
เขียนใส่ในแป้นบ่คือครับตัวนี้
เขียนเออเขียนใส่เป็นปีกเอาอันขีทานเขียนตัวดำปึ๊ก
อืม ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งล่ะครับคือจังมีเลขสองตัวนำมาติดตามเดี๋ยว
จุดหนึ่งบาทนี่ก็นำมาอีกมาบอกมาบอกอันหนึ่งแปดเขียนใส่น้ำผากเพอเวอร์
หนึ่ง
ยามมื้อเช้ามึงเบิ่งเด้อว่าซั่นแย่งแบนเบิ่งว่าซั่นเออ
หนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งคะคุณ
แปดหนึ่งนี่ละ
โอ้แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดหนึ่งบอกรอบนั้นเป็นแปดหนึ่งเนาะครับเอฟ
อืม แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้
ซี เนาะ ครับ
ซื้อลบกันที่ขั้นจะล่องเสียงตู้
ครับ ครับ
กลับหน้ากลับหลังเนาะค่ะ
อืม ห่วยกำหน้ากำหลังเอาแล้ว
แต่บาดนี้อั่นผีหัวหล่อนมา
ผีหัวหลอนว่าหกหนึ่ง
ครับโอ้ผมยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามันก็สิผีหัวหล่อนเนาะ
อืม จัง เออ ผีหัวหลอน
ผีบ่มีญาติบ่คุณพ่อแนวนี้
บ่มีแล้ว
อืม
ผีจรจัดผีดอนดีคนนี้จรเนี่ยคือถึงมันมาตัวกินข้าวบ่จังมา
ครับ
บ่ตัวกูอยู่นี่ละมันว่า
อืม
อืม
รักษาอยู่ตรงไร่ตรงนานี่ล่ะ
เออรักษาอยู่นี่ละกูบ่ได้ไปไสดอกจังว่า มึงมาก็ดีจะอันห่อข้าวมาจำข้าวให้กูกินกูมีแห้งจังว่ากูบอก
อืมครับครับครับเนาะเพิ่
อืม
อืม
นก็อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลน่ะเนาะเพิ่นได้กินข้าวอิ่ม
เอออยากได้ส่วนบุญส่วน กุศลนำเฮานี่ล่ะจังว่ามันให้มาบอกมาบอกให้เฮาฟัง
ครับผมคุณพ่อ
ค่ะ คุณพ่ออุทิศ คุณพ่ออุทิศไปเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนานั่นบ่คะ
เออ
แล้วบัดทีนี้ก็ ผีหัวหล่อนแม่นบ่คะ
เออผีหัวหลอนจำไปเลี้ยงงัวแล้วก็ได้ห่อเขาไปนำ มันไกลเติบจากบ้านก็ได้เที่ยงแล้วก็ได้กินข้าว กินข้าวก็ได้จำให้เจ้าที่เจ้าทางว่ามีเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวน้ำกันเด้อลูกหลานมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจะตื่นถ่วงห่วงลั่นให้รักษารักษาดีๆซอยกันเอ้ย กลางคืนมาเพิ่นก็นำมาว่าห่วยกูสิบอกเลขมึงมึงสิเอาอยู่บ่ห่วยบอกตัวไหนล่ะบอกมาที่เด้อ หก หนึ่งหก หกหนึ่งอะ
หกหนึ่งหรือหนึ่งหกก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเออ
อ๋อเพิ่นก็มาบอกนำมาบอกเลขฮอดบ้าน
เท่านั้นแล้วเออนำมาบอกหอดเฮียนเลยเนี่ยมานอนฝัน ก็เลยว่ากูสิบอกเลขจังสันจังสี่ หกอืมหนึ่งหก
ค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็เลขชุดก่อนก็เจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่ง
เออ เออ
แปดหนึ่งนี่เขียนใส่กลางหน้าผากเลยแม่นบ่คะ
เออแปดหนึ่งนี่ใส่น้ำผักอันผู้เฒ่าอันหนวดยาวนี่บักงอกไงนี่
อ๋อใส่กลางหน้าผากแดงจึ่งครึ่งเลยแม่นบ่คะคุณพ่อ
เออเออ
ค่ะ
กันดอกจังว่า
ก็มีส่ำนี้แม่นบ่คะคุณพ่อ
นี่ตามนี่แล้ว
โอ้ค่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่ออุทิศหลายๆเนาะค่ะ
อืม
ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆ
เออ
กับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่ออุทิศขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่ออุทิศใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขของคุณพ่ออุทิศกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่ออุทิศแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่ออุทิศ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ถือห่อข้าวไปนำค่ะท่านผู้ชมมันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะก็ปั้นข้าวให้เจ้าที่เจ้าทาง ตกแลงมาฝัน ฝันว่าผีหัวหล่อนนำมาหาฮอดบ้าน มาให้โชคให้ลาภได้กินข้าวนำคุณตาอุทิศแซ่บหลายเลยนำมาให้โชคให้ลาภ บอกเลขหกหนึ่งหกหนึ่งค่ะท่านผู้ชมหกหนึ่งหกหนึ่ง เลขเจ็ดหนึ่งห้านั่นก็เลขชุดก่อนเนาะที่ทองมีสามดาวมาติดตามคุณตาอุทิศคุณพ่ออุทิศ ให้เจ็ดหนึ่งห้ากับแปดหนึ่งแปดหนึ่งเลขหกหนึ่งนั่นคุณตาอุทิศว่า ฝันว่าผีหัวหล่อนมาบอกค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โจกๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ